สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เอ่อวันนี้ยายสำราญย่านผัวนะคะ ช่องใหม่ของเราค่ะ ก็ จะ มาเนี่ยแหละค่ะ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่า อาชีพแม่ค้าขายปลาตัวน้อยๆอย่างเรา เริ่มต้นมาทำงานปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรบ้างเนาะ <laughs> ก็แค่อยากจะ เล่าอยากจะแชร์นะคะเรื่องราวของเรานี่แหละค่ะ จะว่าเป็นคอนเทนต์ก็ไม่ได้เนาะ จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อีกแหละ แต่ว่านี่คือเรื่องราวจริงๆชีวิตจริงๆของเราค่ะ มาปุ๊บก็สั่งน้ำแข็งมาเลยค่ะ เราเป็นแม่ค้าขายปลา <coughs> ช่วงนี้เราเป็นแม่ค้าขายปลาเราขายปลาเป็นพวกเป็นปลาน็อกนะคะ ปลาที่น็อกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาวางน้ำแข็งนะคะ ทุกคน มาปุ๊บก็สั่งน้ำแข็งมาเลยค่ะ อ้าวเริ่มได้ค่ะ เริ่มได้ เริ่มตีแล้วค่ะ ตีค่ะ ตีอะไรตีน้ำแข็งค่ะ ทุกคน ตีน้ำแข็งแล้วคุณพี่ค่ะมาตีน้ำแข็งหน่อยเร็ว เราจะตีน้ำแข็งแล้วค่ะ ไว้รองปลานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะตลาดเราเป็นตลาดส่วนมากจะเป็นตลาดช่วงเย็นนะคะ แต่ว่า อ่าช่วงเช้าช่วงสายเราก็มาเตรียมค่ะ มาเตรียมสินค้ารอลูกค้านะคะ ตลาดของเราเนี่ยเป็นตลาดซอยเนี่ยเป็นซอยปลานะคะทุกคนค่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ลูกค้าช่วงเช้ายังไม่มานะคะเพื่อนๆดู จะยังไม่ค่อยมีลูกค้ามาค่ะ เดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนๆดูนะคะ ตลาดนี้คือ เอ่อเป็นซอยปลาค่ะ แต่ว่าก็มีขายผักขายอะไรด้วยนะเป็นซอยปลาลูกค้ายังไม่มาเลยค่ะ มีแต่พ่อค้าแม่ค้านะคะ ดูเพื่อนๆดู <laughs> มาจัดเตรียมสินค้ารอแล้วค่ะ รอนะคะ รอลูกค้าค่ะอ้าวตอนนี้เรากำลังให้เด็กของเราจัดการค่ะ ตีน้ำแข็งค่ะ รองถาดนะคะ ถาดที่จะใช้วางปลาเนี่ยแหละค่ะ นี่แหละค่ะ หลักๆประจำของเราเนาะแต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละมื้อแต่ละเด <laughs> มีแต่เรื่องให้ติ่งขึ้นมานั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ละแต่แต่ละแต่ละวี่แต่ละวันเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ เอ่อ นี่แหละ สิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ ในทุกวันทุกเช้าที่เรามาตลาดนะคะ <laughs> มาแล้วปุ๊บสั่งมาปั๊บ สามกระสอบเลยจ้าทุกคน เพื่อที่ว่าจะใช้รองปลานะคะ สามกระสอบนี้เฉพาะถาดนะคะ เฉพาะถาดนี้นะ ช่วงช่วงนี้น้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งกระสอบละสี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเนาะ นี่คือเรื่องราวจริงๆชีวิตจริงของเราค่ะ <laughs> เอ่อขอ เอ่อต้องขออนุญาตด้วยนะคะเพราะว่าการทำคลิปทำอะไรของเราในช่องใหม่ช่อง YouTube ของเรายังไม่มีสาระที่แน่นอน ยังไม่มีเรื่องราวที่ชี้ชัดว่าทำไปในช่องทางไหน แต่ว่าที่แน่ๆคือเราทำ เนี่ยแหละค่ะอาชีพเราเนี่ยแหละคือการขายปลาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า อีกสักหน่อยอีกไม่ประมาณสักหนึ่งเดือนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของเราค่ะเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้ เอ่อตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ยเราเราเราขายปลาอย่างนี้ค่ะมาตั้งแต่เมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาเนี่ยหกเดือนแล้วค่ะที่เราเราขายปลาน็อกมานี่หกเดือนค่ะหลังจากนั้นอีกประมาณหกเดือนเราก็จะไปขายปลาอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> การทำคลิปการทำคอนเทนต์ของเราก็จะต้องแตกต่างกันไปค่ะ ช่วงนี้เราอยู่อยู่แค่ตลาดค่ะไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะ ก็จะมี เรื่องราวเฉพาะในที่ตลาดนี่แหละค่ะถ้าเราออกนอกสถานที่ ไปที่ต่างๆมันก็ก็จะมีเรื่องราวให้ ให้มีเรื่องเล่าได้เยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราก็เนี่ยแหละค่ะ <laughs> นี่คือบัดดี้ของเราค่ะ <laughs> บัดดี้ของเรานะคะ บัดดี้คู่ใจค่ะ ปาท่องโก๋ของเรา <laughs> ไปไหนไปด้วยกันค่ะ นี่แหละค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังเนาะ เล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ หลังจากตีน้ำแข็งเสร็จแล้วเราก็จะโรยเกลือนะคะเพื่อให้เอ่อเกลือรักษา การละลายชะลอการละลายของน้ำแข็ง ให้น้ำแข็งชะลอการละลายลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรานั่งขายปลาเนี่ยถึงประมาณสองทุ่มนะคะทุกคนค่ะสองทุ่มนี่น้ำแข็งก็ก็พอเหลืออยู่บ้างนะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆก็เหลือน้อยค่ะแต่ถ้าวันไหนอากาศเย็นก็ก็จะเหลือเยอะค่ะน้ำแข็งที่ที่เราวางถาดไว้เนี่ยค่ะ โรยไปโรยไปลูกพี่โรยไปโรยไปโรยไป ค่ะชะลอการละลายของน้ำแข็งค่ะโดยใช้เกลือทุกคน
ใช้โดรนนะโดรนโรยเกลือ
<laughs> อะไรโรน
โดรน
โรนใช้โดน โดนโรยเกลือเหรอ <laughs> โอ้ยโรน <laughs> โดนโดนใช่ไหมโดนหรือโรน ยิ้มหน่อย
ให้ดู
<laughs>
โดนมือ
โดนมืออันนี้คือโรนมือนะคะทุกคนค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเริ่มแรกมาตลาดก็จะประมาณนี้ก่อนค่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะวางปลากันแล้ว ประมาณนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ